คืนนี้มีเรื่องเล่า
ผีเฝ้าถนน เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ 5 ปีก่อน แต่ความน่ากลัวยังคงฝังใจไปตลอดชีวิตแน่นอน ตอนนั้นดิฉันเพิ่งแต่งงานได้ไม่นาน เราทั้งคู่อยู่ในวัยใกล้ 30 ทำธุรกิจส่วนตัวคือเปิดสวนอาหารแถวบางแค ชีวิตสนุกมาก มีเพื่อนเยอะแยะ นอนดึกตื่นสายเป็นประจำ คืนนึงเกือบ2 ยามแล้ว เพื่อนของสามีทำอาชีพเกี่ยวกับการโฆษณา มานั่งกินกันตั้งแต่หัวค่ำเย็นดึก เกิดอารมณ์คึก ชวนว่าไปชะอำกันเถอะ ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันดีกว่า เรื่องที่พักไม่ต้องเป็นห่วงเพราะเขามีคอนโดอยู่ที่นั่น ฟังปุ๊บพวกเราก็นึกสนุกกันทันที สามีกับเพื่อนหนุ่มๆสาวๆของเราอีก2คู่รีบพยักพเยิดกลัวเจ้าภาพจะเปลี่ยนใจ จะมีก็แต่ดิฉันที่มีสติกว่าใครเพราะไม่ได้ดื่มเหล้า ได้แต่มองหน้าคนนั้นทีคนนี้ทีอย่างตะลึง แทบไม่อยากเชื่อหูเชื่อตาตัวเอง ทุกคนเมาเพียบกันทั้งนั้น หน้าแดงตาปรือเฮฮาสุดๆ โดยเฉพาะคุณเปียกที่เป็นคนชวน เมาเละยิ่งกว่าใครเพื่อน อย่าไปเลยนะ นี่ก็ดึกแล้วนะ เอาไว้เสาร์อาทิตย์เราค่อยไปกันสบายๆดีกว่า วันนี้น่ากลัวออก ฉันเตือน แต่ยิ่งว่าเหมือนยิ่งยุ คุณเปียกคว้ากุญแจรถยืนขึ้นพรวด ส่วนพวกเราทุกคนรวมทั้งสามีดิฉันก็ลุกตาม ใจคอจะไปกันเดี๋ยวนั้นเลย เสื้อผ้าไม่ต้องห่วง ใครคนใดคนหนึ่งหัวเราะร่วน ชุดกินชุดนอนชุดเที่ยวชุดเดียวกัน ดิฉันชักอารมณ์ไม่ดีเพราะกลัว สามีจับแขนดึง เขาเองก็เมาไม่น้อย เถอะน่าเราไปแค่วันเดียว พรุ่งนี้เย็นก็กลับ เผลอๆเสื้อผ้าไปหาซื้อเอาที่นู่นก็ได้ แล้วจะซื้อให้ใหม่ไงไม่ดีหรอ เชื่อไหมดิฉันไม่อยากได้ชุดใหม่เลย แต่ยอมให้สามีจูงไปขึ้นรถโฟร์วีลของคุณเปียก ไปมันคันเดียวนี่แหละ อัดกันไปตั้ง 6-7 คน ดิฉันโพล่งว่าอีกตั้ง 3-4 ชั่วโมงกว่าจะถึงชะอำ คุณเปียกบอกว่าแค่ 2 ชั่วโมงเท่านั้น แปลว่าเขาจะซิ่งเย้ยมฤตยูนะสิ เมาแล้วขับรถ โอ๊ยตายละ งานนี้จะรอดไหมเนี่ย จากบางแคแค่2 ยามกว่า ถนนโล่งน่าดูแต่ก็วังเวงพิลึก สามีนั่งคู่กับคนขับ ดิฉันนั่งเบียดกับเพื่อนๆอีก2คู่ ตามมองผ่านกระจกหน้าออกไป ใจคิดถึงคุณพระคุณเจ้าสวดคาถาชินบัญชร แต่อีกใจก็คิดว่าพระท่านจะช่วยเราหรือ เลยมหาชัยไปแล้ว สองข้างทางมืดมาก กระนั้นดิฉันก็ยังเห็นร่างขาวๆที่ยืนอยู่ริมถนน แต่ละกิโลเมตรจะมีร่างมนุษย์ยืนตรงๆราว 2-3 คนเล่นเอางงมาก ใครกันนะคนพวกนี้ จะว่าพวกเขามายืนรอรถก็ไม่น่าจะใช่ มันน่ากลัวจริงๆนะ แต่เพื่อนๆดูท่าทางจะไม่เห็นร่างเหล่านั้นเลย จนกระทั่งอุ เพื่อนสาวสะกิดแขนถามว่าเห็นอะไรไหม อุดื่มเข้าไปไม่น้อย แต่ตอนนี้เธอดูตกใจกลัวแทบหายเมา ดิฉันมองตามมือที่เธอชี้ก็เห็นร่างที่ยืนอยู่ในระยะราว100 เมตรข้างหน้า มันต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆ แต่ยังนึกไม่ออกเท่านั้น พอดีอุอุทานเบาๆพลางบีบแขนดิฉันแน่น ร่างนั้นบิดเบี้ยว ท่อนล่างตั้งแต่สะเอวหันไปด้านหลัง ตรงข้ามกับร่างท่อนบน ผีแน่ๆแล้ว แม้รถจะผ่านไปเร็วแต่ก็เห็นได้ชัด ใกล้ถึงวังมะนาว ดิฉันเห็นคนยืนเป็นกลุ่ม แต่ละคนดูไม่เหมือนมนุษย์ที่ยังมีชีวิตอยู่เลย ในใจดิฉันรู้แน่ชัดว่าพวกเขาคือผีเฝ้าถนน บรรดาคนที่มาประสบอุบัติเหตุล้มตายแถวนี้ แล้วพวกเขามายืนกันทำไมล่ะ ถ้าไม่ใช่มาคอยรับวิญญาณของพวกเรา ดิฉันเกือบแน่ใจแล้วว่านี่คือวันสุดท้าย นาทีสุดท้ายของชีวิต และดิฉันกำลังจะไปกับพวกเขาเดี๋ยวนี้ จริงดังคาด รถวูบเสียหลัก โลกพลิกกลับและถล่มทลาย เสียงโลหะบดถนน เสียงเหล็กถูกขยี้กลบเสียงหวีดร้องของพวกเราที่กำลังถูกเหวี่ยงไปลงนรกอเวจี เมื่อฟื้นสติอีกครั้ง ดิฉันนอนอยู่ที่โรงพยาบาล ขาหักแขนหัก สามีดิฉันเจ็บน้อยกว่า แค่หัวแตก ไหล่หลุด เขานั่งข้างหน้าแท้ๆ น่าจะเจ็บมากกว่านี้ พวกเราทุกคนรอดชีวิตมาได้ แต่หัวร้างข้างแตก หยอดน้ำข้าวต้มกันเป็นเดือน คนที่เจ็บหนักกว่าเพื่อนก็คือคุณเปียก ขาขวาขาดตั้งแต่ใต้หัวเข่า สมองกระทบกระเทือนมาก ฟื้นจากโคม่าก็มีอาการเลื่อนลอยละเมอไล่ผีถนน เขาพูดคำนี้ออกมาเลยนะคะ น่าขนลุกจริงๆ พวกผีถนนออกไปนะ ฉันไม่ไปกับแก ทุกวันนี้เขากลายเป็นคนพิการสติปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อแม่เขาต้องมาลำบากดูแลเหมือนเขากลับไปเป็นทารกอีกครั้ง เสียอนาคตและน่าเสียดายความรู้ความสามารถจริงๆ นี่แหละผลของการเมาแล้วขับ ตัวเองต้องสูญเสียคนอื่นๆก็พลอยเดือดร้อน หวังว่าคงจะช่วยเตือนใจเพื่อนๆผู้ใช้รถใช้ถนน อย่าทำแบบพวกดิฉัน ถ้าเราประมาทต่อให้พระอินทร์บินมาเขียวๆก็ช่วยอะไรพวกเราไม่ได้ จำไว้นะ เมาอย่าขับ